อาชีพเราเนี่ยเป็นนักแสดงเป็นผู้กำกับเป็น acting coach ที่มันเกี่ยวกับการแสดงในในในบทบาทต่าง
จ้ะ
ๆ เราเชื่อว่าทุกอย่างต้องแสดงอารมณ์ เราเชื่อว่าการจะแสดงอารมณ์ได้ต้องใช้อารมณ์
อ่า อ่า
ต้องช่วยอารมณ์ ต้องสนับสนุนอารมณ์บิวใช่ค่ะคุณแม่บิวอารมณ์ให้เกิดขึ้น
บิวอารมณ์อ่าบิวอ่า เพราะอารมณ์เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ
ค่ะ
มันจะสื่อสารให้คนเนี่ยมองเห็นตัวตนของคนที่แสดงอารมณ์ได้ตามที่เราต้องการ
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
เวลาที่เรามองเห็นคนที่เป็นนักแสดงเนี่ยเขาแสดงบทบาทสมมุติแทนคนคนนั้นได้แบบโอ้โหคนอินเลย
ตีบทแตกเลย
ฟินกับเขาเลยจิกหมอนเลยเนี่ยแสดงว่าเขาให้อารมณ์และความรู้สึกถ่ายทอดแทนนักแสดงหรือตัวแสดงที่เขาต้องไปสมมุติตัวเองอย่างชนิดที่เรียกว่าเป็นตุ๊กตาทองเลยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ความจริงมันไม่ใช่ ชีวิตจริงๆเราไม่ใช่ผู้แสดงเราแค่คนยืนดู เราต้องดูโพสิชันของเราใหม่ เราไม่ใช่ผู้กำกับไม่ใช่ผู้แสดง แต่เราคนที่ต้องรู้ทันอารมณ์ คนที่รู้ทันอารมณ์เนี่ยจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบพอไม่มีอารมณ์แล้วมันจะดูอิกนอไปกับทุกเรื่องนะไม่นะลูก
นั่นบุ๋มเป็นอย่างนั้น คือพอพอบุ๋มบุ๋มรู้สึกว่ามันไปจนสุด แล้วก็ถอยหลังหนีจนสุดเหมือนกัน อย่างตอนนี้บุ๋มไม่ได้กำกับละครแล้วนะคะคุณแม่ เพราะว่าบุ๋มรู้สึกว่า บุ๋มชอบงานกำกับจังเลย แต่บุ๋มหาความสุขกับงานนี้ไม่ได้ บุ๋มก็เลย
มันไม่เป็นดังใจ
เลิก
ไม่เป็นดังใจกำกับไม่ได้ดังที่เราคิดว่ามันต้องได้
งานออกมาดีนะคะคุณแม่ แต่บุ๋มไม่มีความสุข
อะ ต้องหาให้ได้
เนี่ยบุ๋มหาอยู่สิบปีแล้วนะคะ
ว่าความ
ผมกำกับละครมาสิบเรื่อง แล้วผมก็ถามไปพยายามเหมือนแบบลดที่ที่ผมเรียกตัวเองว่าเราอัตราสูงเนี่ยก็พยายามลดมันลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอถึงเวลาปุ๊บมันกลายเป็นไม่ใช่ยอมรับความจริงอย่างที่คุณแม่สอน แล้วมองเห็นตามความเป็นจริง แต่มันกลายเป็นอย่างที่บอกว่าอิกนอมัน
อ่าอ่า
ทิ้ง
อ่า
หนีจริงๆแล้วคือหนีไป
นี่ถ้าถ้าหนีเนี่ยแสดงว่ามันเกิดความท้อแท้จนกระทั่งเราคิดว่าเราปฏิบัติต่อสิ่งนั้นไม่ได้อีกแล้ว แล้วมีสิทธิ์ที่จะฆ่าตัวตายนะ ถ้าปล่อยให้ซึม นี่คือสัญญาณแรกเลย
ซึ่งบางทีเราไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ
ใช่ เห็นไหม
อ
เห็นไหมืทั้งๆที่เราก็รักชีวิตนะ
ม ใช่ <coughs> แต่มันเหมือนมีอะไรมาแวบๆอยู่ข้างในจริงๆ
รักตัวเองมากเลย จริงไหมมันเป็น
แล้วเราสะกดจิตตัวเองว่า
ไม่เป็นไร
ฉันไม่เป็นไร ฉันเก่ง ฉันโอเค
เนี่ยแหละอัตตาล้วนๆเลย
อยากเอากระโปรงคลุมหน้า
<laughs> ฉันเป็นไรก็ได้
กลัว
แต่เป็นสั้นๆ
และไอ้สะกดจิตตัวเองว่าฉันไม่เป็นไรเนี่ย มันเป็นนะคะ
มันสะกดจิตไง
ทำยังไงดีอะคะ
มันไม่ได้ตามดูจิตรู้จิตที่ติดต่อ
เนาะ
การสะกด กั้น อารมณ์และความรู้สึกบางอย่างเนี่ย มันไม่ได้ทำได้อย่างชนิดที่เป็น เขาเรียกว่ามันเป็นธรรมชาติ เข้าไปสะกดจิตเนี่ย มันไม่ได้เป็นธรรมชาติแล้วนะ
ไม่ธรรมชาติก็คือการไปบังคับ
ถูกต้องไหม ถูกไหม
ให้เป็นไปตามความต้องการ
ใช่
ของเราไปสั่งอีกทีนึง
ใช่ เหมือนเราเพ่งไป แล้วมันต้องเป็นไปอย่างที่เราเพ่ง เราก็คิดว่าไอ้ที่เราคิดเนี่ยมันเป็นสัมมาทิฏฐินะถ้าจะให้พูดจริงๆแล้วนะ มันเป็นความเชื่อและงมงายด้วยซ้ำไป
อืม
อ่า
จะกดจิตเนี่ยเหรอคะ
อืม
ที่พยายามบังคับจิตตัวเองไม่ให้แบบที่เราที่ที่เราชอบคิดว่าจิตตกเราต้องบังคับจิตให้มันขึ้นมาฉันจะไม่เป็นไรฉันต้องไม่จิตตกฉันไม่ต้องลงไปซึมเศร้ากับสิ่งที่ฉันสูญเสียผิดหวัง
อ่า อ่าและและ และที่ฉันอย่างนั้นอย่างนี้จะอี้จะอั้นฉันก็ยังตกอยู่ใช่ไหม เหนื่อยไหมที่ตะกายอ่ะ
เหนื่อยมากเลยทำไมมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันไม่เห็นเคยไม่เหนื่อยเลย
<laughs> เพราะเราไม่เห็นมันตามความเป็นจริง
ค่ะ
มันก็ตกได้มันก็ขึ้นได้ จริงหรือเปล่า
ไม่ทราบ
มันมีขึ้นมันมีลงแต่ถ้าเราบอกว่าเราขึ้นแล้วเราลงไม่ได้นี่เพ้อเจ้อแล้ว
ใช่อัน อืม
นี่เรากำลังเสแสร้ง เรากำลังมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเหมือนเรายอมรับการตกของมันไม่ได้
อืมใช่ค่ะคุณแม่มันคือการยอมรับการตกของมันไม่ได้ฉันต้องไม่ตก
แล้วจริงๆมันตกอ่ะ
<laughs>
แล้วเราจะโกหกตัวเองทำไมเพราะจริงๆมันตกอ่ะใช่ป่ะ
มันคือโกหกตัวเอง
อ่า
หลอกตัวเอง
แน่ นี่แหละ
ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้
อันตรายมาก ถ้าเรามองเห็นมันอย่างที่มันเป็นแล้วเรากอดตัวเองเป็น เช่นเอานะมันกำลังเริ่มเหมือน มันไม่ ไม่มีความสุขกับอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ไม่ต้องหนีไปหาอะไรอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะมีความสุข
นี่คือปกติของมนุษย์ กระโดดหนีจากที่กำลังเริ่มรู้ว่าจะทุกข์แล้ว แล้วก็ไปที่ที่คิดว่าตัวเอง จะมีความสุขกว่า
ถ้าคิดว่าฉลาดมากก็จะหนีลึก
<laughs> หนีเร็ว
จริงถ้ายิ่งมีอำนาจ แล้วเรามีความพร้อมสูง เราก็จะปฏิเสธสิ่งที่เราไม่อยากเห็นนั้นไปไกลและลึก หลงลึกเลย
ไม่เผชิญหน้ากับอะไรทั้งสิ้นที่ตัวเอง
ใช่ ดู อืมดูคนที่แบบไม่ได้มีความพร้อมสูงนะเขาหิวเขาก็แค่หิวนะ หิวเขาก็รู้ว่ามันทุกข์กายนะแต่เขาไม่โมโหที่หิว ถูกต้อง อันนี้ถูกต้อง
แต่คนที่มีความพร้อมสูงคือเวลาหิว
คือคนที่ได้กินทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ แต่กินแล้วไม่เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการเลยโมโห ที่มันไม่เป็นอย่างใจฉัน อีนี้อำนาจไหม อำนาจไหม นี่ไง
อำนาจนำมาซึ่งโทสะเลย
มันทั้งหมดเลย มันมีโมหะ มันมีโทสะ มันมีราคะ เกิดขึ้นแบบเป็นแพ็กเกจที่ทำให้เราเนี่ย อุ้ยอ้ายต้วมเตี้ยม แล้วก็ในที่สุดก็ถดถอย แทนที่เราจะกลายเป็นคนที่ร่าเริง ที่มองเห็นว่าเราได้เปลี่ยนแปลงมันตามความเข้าใจของเราทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด สมัยก่อนโกรธนานเป็นสองเดือน เดี๋ยวนี้เหลือสองอาทิตย์ ต่อไปเหลือสองวัน ต่อไปเหลือสองชั่วโมง ต่อไปสองลมหายใจ และต่อไปอาจจะแค่หายใจเข้าหายใจออกก็จบไปแล้ว อารมณ์และความรู้สึกเกิดจากการชำนาญที่ฝึกบ่อยๆ และ
มหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แล้วต้องเผชิญกับความจริง หนีความจริงไม่ได้หรอก
เผชิญหน้ากับความจริง เผชิญหน้ากับสิ่งที่ทุกข์ แล้วก็อยู่ด้วย
ทุกข์ เป็นปรากฏการณ์ที่จะทำให้เราพ้นทุกข์นะ
ทุกข์เป็นปรากฏการณ์ที่จะทำให้เราพ้นทุกข์
ใช่